ผู้ชายที่เห็นคุณสำคัญจะปฏิบัติกับคุณแบบนี้ ข้อ 1 เขาจะแบ่งเวลามาให้คุณเสมอ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนสำคัญของแฟนหนุ่มของคุณนะคะ ต่อให้เขาเนี่ยจะทำงานยุ่งมากเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เขาจะหาทางแบ่งเวลาเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกับคุณมาอยู่กับคุณขอแค่ได้เห็นหน้าคุณนะคะ ใน1สัปดาห์เนี่ยอาจจะ2วันนะคะ ซึ่งการที่เขาเนี่ยมาอยู่กับคุณเห็นหน้าคุณแล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่กับคุณ นั่นมันแปลว่าเขารักคุณและคุณเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา นั่นเองผู้ชายดูง่ายมากๆนะคะ ถ้าเขาอยากอยู่กับคุณเนี่ยเขาจะมาหาคุณ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่านะคะ คุณเนี่ยขอร้องว่าเอ้ยมาหาฉันได้ไหมสัปดาห์ละครั้งฉันอยากเห็นหน้าเธอ ฉันอยากแบบว่าอยู่กับเธอ ฉันอยากไปกินข้าวกับเธอพาฉันเนี่ยไปเที่ยวได้ไหมเขาอ้างว่าเอ้ยฉันไม่ว่างหรอกฉันยุ่งนู่นนี่นั่นนั่นมันเป็นเพราะว่าคุณไม่มีความสำคัญสำหรับเขาไม่มีใครนะคะที่จะยุ่งสำหรับผู้หญิงที่เขารัก ถ้าเกิดว่าเขาอ้างว่าเขายุ่งเนี่ยนั่นแปลว่าเขาไม่ได้รักนั่นเอง ดังนั้นสาวๆตื่นได้แล้วนะคะ ผู้ชายไม่มาหาก็แปลว่าผู้ชายไม่รักนั่นเองค่ะ ข้อ 2 เขาจะไม่แก้ตัวลูกผู้ชายตัวจริงนะคะ ลูกผู้ชายที่เป็นแมนเป็นลูกผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษนะคะ เวลาที่เขาทำผิดพลาดอะไรไปเนี่ยเขาจะกล้ายืดอกยอมรับความผิด เขาจะไม่แก้ตัวเพื่อที่จะทำให้คุณเห็นว่าเขาดีนะคะ เขาจะยอมรับผิดแบบแมนๆเลยว่าเขาทำผิดขอโทษนะ อย่างเช่น เขาอาจจะไม่ได้รับสายคุณ คุณโทรไปทั้งคืนเขาก็ไม่รับใช่ไหมคะ ส่งเมสเสจไปเนี่ยเขาก็ไม่ตอบใช่ไหมคะ แต่พอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขารีบโทรมาหาคุณมาขอโทษคุณแล้วบอกความจริงว่าเอ้ยเมื่อคืนฉันไปดื่มกับเพื่อนนะ เมาหลับไปแล้วก็แบบว่าไม่รู้สึกตัวเลย ไม่ได้รับสายเธอหรือว่าข้อความของเธอนั่นเป็นเพราะว่าเขาเป็นลูกผู้ชายตัวจริง เขาทำผิดนะคะ เขาก็กล้าที่จะรับผิดโดยที่ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรเลยสาวๆเนี่ยจงเก็บรักษาผู้ชายแบบนี้ไว้นะคะ ผู้ชายที่ทำผิดขอโทษกล้ารับผิดนั่นเองค่ะ ข้อ 3 เขาจะไม่โกหกผู้ชายที่เห็นคุณค่าคุณนะคะ และเห็นคุณเนี่ยเป็นคนสำคัญ เขาจะไม่โกหกคุณนะคะ เวลาที่เขาเจอเรื่องราวอะไรมาเนี่ยเขาจะเล่าความจริงให้คุณฟังทั้งหมดนะคะ หรือแม้กระทั่งก็อาจจะไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าอาจจะมาขอเบอร์เขาต้องการที่จะมาจีบเขาต้องการที่จะแบบมาเหล่เขาอะไรแบบนี้นะคะ เขากลับมาหาคุณเนี่ยเขาก็เล่าความจริงให้คุณฟังเขาจะไม่โกหกไม่ปิดบังไม่ซ่อนเร้นอะไรก็ตามนะคะ นั่นแปลว่าเขามอบหัวใจให้คุณทั้งดวงเขา ตกลงแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาดังนั้นแล้ว ผู้ชายที่รักคุณจริงๆจะไม่โกหกคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 4 เขาจะไม่ผิดสัญญา ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนใช่ไหมคะ แล้วแฟนคุณเนี่ยเป็นคนที่รักษาสัญญามากๆเลย สัญญาว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณ เขาทำตามที่ เขาสัญญาไว้อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึง แต่เขาก็ทำนะคะ นั่นแปลว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เขารักคุณนะคะ และเขาเป็นผู้ชายที่ดีด้วย เขารักษาคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณแตกต่างจากผู้ชายอีกประเภทหนึ่งนะคะ สัญญาว่าจะทำพูดแบบว่ายกแม่น้ำทั้ง5วาดฝันวาดวิมานว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณ แต่สุดท้ายแล้วทำไม่ได้นะคะ ผิดคำสัญญา ผู้ชายแบบนี้ไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริง สาวๆไม่ควรจะเก็บรักษาผู้ชายแบบนี้ไว้นะคะ แต่ผู้ชายที่รักษาคำสัญญาทำ พูดแล้วทำสิ่งนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่าเก็บรักษาไว้ถึงแม้จะไม่ได้หล่ออะไรมากมายนะคะ แต่เขาเป็นคนดีที่รักคุณนั่นเอง และนี่ก็คือนะคะ ผู้ชายที่เห็นคุณสำคัญเขาจะปฏิบัติกับคุณแบบนี้สาวๆลองเช็คดูนะคะว่าแฟนของคุณเนี่ยมีตามข้อที่คุณพูดมาหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ